นะ กล้องถ่ายทำที่ราคาถูกหมุนได้นะครับ หมุนได้เพราะว่า แล้วก็ฐานอันนี้ก็แข็งแรงพอใช้ได้นะครับ ถ้าเราตั้งให้ดีนะครับ แบบว่าถ้าพื้นมันเรียบๆมันก็แข็งแรงใช้ได้นะ กล้องถ่ายทำที่ราคาถูก นะครับ นี่กล้องผม การที่มันจะแข็งแรงมันอยู่กับการที่เรายัดนะครับ เวลาเราถ่ายทำเรายัดตรงนี้เข้าไปแน่นมันก็แข็งแรงนะครับ คือถ้ามีพวกหัวต่อแบบนี้มันเอียงไปทางไหนก็ได้นะครับ เรามาเพิ่มเข้าไปให้มันไปทางอีกหลายทางก็ได้นะครับ แต่ผมเพิ่มแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะผมต้องการขึ้นลงอย่างนี้ครับ อ๋อ มา เวลาหมุนมันก็หมุนไปตามทางตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะหมุนไป หมุน แบบว่าเห็นไหมหมุนนะ นี่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้แยกสี่ทางก็ได้นะครับ แค่เป็นข้องอนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมทำคือของที่มันเหลือใช้นะที่มันเศษทิ้งที่เขาจะไปทิ้งขยะ แต่ผมนะเอามาทำเป็นนะ ถ้าบางคนไม่มีกรอบไม้เหมือนผมก็ไปออกแบบเป็นกรอบเอาไปหาซื้อที่ร้าน20 บาทมาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เจาะรูเข้าไปนะครับ คือผมว่ามันแข็งแรงดีนะครับ แบบนี้มันก็แข็งแรงดีนะ มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือจุดช่วงนี้มันอยู่ตรงกับแกนกลางของเหล็กนะโทรศัพท์ นี่ครับกล้องถ่ายทำที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ขาตั้งกล้องถ่ายทำคือเอียงไปได้ทุกทางนะครับ เราอาจจะปรับมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ อันนี้จะไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่าถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็ยางมารัดตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนมากถ้าผมถ่ายผมก็จะใช้ไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็กดให้มันเข้ามาแน่นๆนะครับ การที่มันจะแข็งแรงมันอยู่กับการที่เรายัดนะครับ เวลาเราถ่ายทำเรายัดตรงนี้เข้าไปแน่นมันก็แข็งแรงนะครับ คือถ้ามีพวกหัวต่อแบบนี้มันเอียงไปทางไหนก็ได้นะครับ เรามาเพิ่มเข้าไปให้มันไปทางอีกหลายทางก็ได้นะครับ แต่ผมเพิ่มแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะผมต้องการขึ้นลงอย่างนี้ครับ อ๋อ มา เวลาหมุนมันก็หมุนไปตามทางตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะหมุนไป หมุน แบบว่าเห็นไหมหมุนนะ นี่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้แยกสี่ทางก็ได้นะครับ แค่เป็นข้องอนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมทำ คือของที่มันเหลือใช้นะที่มันเศษทิ้งที่เขาจะไปทิ้งขยะ แต่ผมนะเอามาทำเป็น นะ ถ้าบางคนไม่มีกรอบไม้เหมือนผมก็ไปออกแบบ เป็นกรอบเอา ไปหาซื้อที่ร้าน20 บาทมาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เจาะรูเข้าไปนะครับ คือผม ว่ามันแข็งแรงดีนะครับ แบบนี้มันก็แข็งแรงดีนะ มัน ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ประมาณนั้น นะครับ นี่คือจุดช่วงนี้มันอยู่ตรงกับแกนกลางของเหล็กนะ โทรศัพท์ นี่ครับกล้องถ่ายทำที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ขาตั้งกล้องถ่ายทำ คือเอียงไปได้ทุกทางนะครับ เราอาจจะปรับมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ อันนี้จะไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่าถ้าเรากลัวมันหลุดเราก็ยางมารัดตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนมากถ้าผมถ่ายผมก็จะใช้ไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็กดให้มันเข้ามาแน่นๆนะครับ นะ กล้องถ่ายทำที่ ราคาถูกหมุนได้นะครับ หมุนได้เพราะว่า แล้วก็ฐานอันนี้ก็แข็งแรงพอใช้ได้นะครับ ถ้าเราตั้งให้ดีนะครับ แบบว่าถ้าพื้นมันเรียบๆมันก็แข็งแรงใช้ได้นะ กล้องถ่ายทำที่ ราคาถูก นะครับ นี่ของผมมันเป็นกรอบแบบดัดแปลงขึ้นมานะครับ นะ นี่ครับก็เปิด กรอบนี้มันปลอกโทรศัพท์นี่มันเปิดได้ อันนี้ผมใช้เป็น ไม้ตะเขียบนะครับ ตรงนี้ ปั๊บเห็นไหมเปิดได้นะครับ ที่ขาล็อกนี่เป็นใช้เป็นพวกไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน ตรงนี้ใช้เป็นตะปูยึดตอนแรกผมออกแบบผมจะใช้แค่ตัวเดียวอันนี้มันยุ่งยากนะครับ ถ้าเวลาเราถอดเราก็ถอดตรงเป็นตะปูตรงนี้ถอดปุ๊บออกมาโทรศัพท์มันก็หลุดแล้วนะครับมันง่ายนะครับ บางทีเราไปถ่ายทำ หมุนไปทุกทิศทุกทางได้นะครับ แบบง่ายๆนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์แบบถ่ายทำแบบนี้ก็ทำได้นะครับเหมือนกันกับผมไม่ยุ่งยากนะครับนี่นะครับ ไปหาเขาทิ้งนะครับเพราะว่าเขาจะขายเป็นเศษเหล็กอยู่แล้วเพราะว่า ตามร้านซ่อมรถนะเพราะว่าถ้ามันรั่วแล้วมันส่วนมากมันไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ ผมก็เลยเอามาออกแบบนะทำนี้ผมไปเปลี่ยนมา พอผมเปลี่ยนมาผมก็เอานี่แหละปั๊มของ เครื่องยนต์นี่ เอามาเก็บไว้ที่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเอาเข้าท่าดีวะนะเป็นทำเป็นเครื่องถ่ายทำ นะครับขนาดเครื่องแพงๆยังหมุนไม่ได้เหมือนของผมแบบนี้นะครับลื่นเลยนะครับของผมนะ หมุนไปทางไหนก็ได้นะครับนี่ นะปั๊บ นะ อันนี้ตะปูมันก็จะอยู่ ปั๊บนะ เนี่ยเวลาเราจะ อันนี้คือ เครื่องถ่ายทำวิดีโอนะครับ ที่ราคาถูกนะครับ อันนี้ของที่เรา เป็นปั๊มน้ำของ รถนะครับรถโตโยต้านะครับ พอเขาทิ้งนะครับเราก็เอามาทำเครื่องถ่ายทำ มันจะหมุนหน้ากล้องไปได้นะ ตรงนี้ถอดได้นะครับ ตรงนี้คือเราถอดเราอยากให้มันแน่นถ้าเรายัดลงไปมันไม่แน่นเราก็ถอด เอาหาสายอะไรก็ได้ลงไปใส่ไปสี่มุมนะครับใส่ตามสี่มุม อันนี้เอาเชื่อมต่อตรงนี้ถอดออกจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับได้นะครับ นะตรงนี้เราปรับเห็นไหมปรับลงต่ำได้ แล้วเราใส่ลาย นี่ ถ่ายทำ อันนี้คือถ่ายทำแบบลายนอน YouTube นะครับ อันนี้จะแข็งแรงด้วยนะครับคือผมตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันพื้นไม่ค่อยดีนะครับถ้า นี่ตั้งได้ที่แล้วมันจะแข็งแรงนะครับ นะ บางทีเราไปซื้อมานะขา <laughs> อันนี้ขาเหล็กนะครับเหล็กก็เป็นเหล็กที่เหลือใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับ ที่มันรั่วนะครับเอาถ่ายออกมาทิ้งก็ไม่รู้จะไปทำอะไร เวลามันหมุนนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะถอดเป็นลายตั้งให้ดูนะครับ ลายตั้งนี้ง่ายมากนะครับ แต่เดี๋ยวพักกล้องไว้แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวแบบว่าจะถอดให้ เอาโทรศัพท์เป็นลายตั้งนะครับ เพราะว่ามันบางทีเราถ่ายแบบ โพสต์แบบอะไรนะครับ แบบโพสต์ใน Facebook ใน TikTok นะครับ เราต้องการลายตั้งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หยุดกล้องไว้ก่อน อันนี้ผมก็จะมาถอดตรงนี้ออกนะครับ เอาเท้าเหยียบไว้นะครับ เท้าดำๆนี่นะครับ ถอด เท้านะครับ ถอด ผมก็จะมาเลื่อนมาฝั่งนี้นะ ชึบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็เอามาเสียบฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบให้แน่นก่อน เสียบให้แน่นเลยนะครับ นี่ นะครับ คือสูตรง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีไม้ก็ทำไม้ได้นะครับ แต่สำคัญคือช่วงนี้มันถอดออกจากกันได้นะครับ ช่วงนี้ถอดออกจากกันได้นะครับ นี่ ช่วงนี้ เครื่องถ่ายทำแบบตั้งแบบว่าแข็งแรงกว่าที่เราซื้อมาแพงๆเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะปรับได้นะครับ ปรับขึ้น ปรับขึ้น ปรับลง แต่ถ้าเราจะหมุนเอียงซ้ายเอียงขวามัน ตัวนั้นมันจะเลื่อนไปได้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงที่ไม้ตรงนี้กรอบโทรศัพท์ฝั่งนี้นะมัน นะครับกรอบ นี่ คือกรอบของโทรศัพท์ฝั่งนี้เนี่ย ผมจะเจาะรูเข้าไปนะ ตอนแรกผมออกแบบมา ผมว่าจะเจาะรูนี้รูเดียว มันไม่แข็งแรง ผมก็เลยเจาะนี่ เอาตะปู <laughs> เสียบไม่ง่ายนะครับนี่ ก็เราก็เจาะรูตรงนี้แล้วก็เจาะให้มันไปทะลุ แล้วก็เสียบตะปูเข้าไปนะครับ พอเสียบตะปูเข้าไปแล้วก็มาจัดรูปตรงนี้เราเจาะ รูนี้แล้วก็เอาสว่านนำร่องเข้าไป มันจะแทงทะลุ อันนี้มันก็จะ แข็งแรงดีนะครับนี่นะ ปรับลงไปข้างล่าง ปรับขึ้นปรับลง ได้นะครับ ตอนนี้คือถอดโทรศัพท์ออกแล้วนะครับ ผมก็จะ เอาตะปูที่เสียบรูตรงนี้นะครับ มารัดยางไว้ ถ้าบางคนก็เอาเสียบไว้ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วผมก็จะ คือช่วงนี้มันถอดออกจากกันได้นะครับ ตรงนี้ แต่ยัดแน่นเกินไปวะ นี่ถอดออกจากกันได้นะครับ ฐานมันก็จะถอดออกจากกันได้นี่ประมาณนี้ เป็นเครื่องถ่ายทำวิดีโอราคาถูกนะครับ โอเคนะครับ